สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับภาษาฝรั่งเศสง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเสนอคำนี้นะครับ Assortiment นะครับ Assortiment แปลว่าอะไร ก็คือว่าอันนี้คือถุงอะไรนะครับ อันนี้ก็คือถุง beignet นะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมาจาก supermarché นะครับ ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็อันนี้เป็น beignet ก็คือว่าเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆโดนัทนะครับ ที่มีไส้แยมเยิ้มๆเหมือน Dunkin' Donuts อะไรอย่างนี้นะครับ อยู่ข้างในนะครับ หรือ Mister Donut อะไรอย่างนี้นะครับ ที่อยู่ข้างในอันนี้เป็น beignet ที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ทอดใหม่ๆนะครับ อย่างแล้วก็มีไส้เออหลากหลายไส้นะครับ ไส้ pomme ก็คือแอปเปิลนะครับ มีไส้ framboise นะครับ ก็คือเป็นราสเบอร์รี่นะครับ แล้วก็มีไส้ fraise นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของไส้เอ่อสตรอเบอรี่นะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ก็แต่ว่าเราย้อนกลับมาถึงคำศัพท์คำนี้กันนะครับ Assortiment นะครับ ก็คือว่าเป็นไส้รวมนะครับ ถ้าเราไม่ได้ชอบไส้ pomme ทั้งหมด หรือว่าไม่ได้ชอบไส้ fraise ทั้งหมดนะครับ ก็เลือกลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ Assortiment นะครับ Assortiment แปลว่าไส้รวม แปลว่าลักษณะรวมกันนะครับ เวลาไปทาน entrée นะครับ อาหารจานแรกที่ร้านอาหารเอเชียก็อาจจะเป็น Assortiment entrée นะครับ ก็จะเป็นไส้รวมอาจจะเป็นเป็นแหนมหลาย ๆ อย่าง เป็นถุงทอง เป็น beignet de crevettes อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะรวม ๆ กันนะครับ ก็อันนี้เป็นคำศัพท์นะครับ Assortiment นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ แถมให้นะครับ cuit นะครับ à l'huile de tournesol นะครับ ก็แปลว่าอันเนี้ยทอดด้วยน้ำมันจากถอกดอกทานตะวันนะครับ tournesol นะครับ ก็คือว่าแปลว่าดอกทานตะวันนะครับ กลับมาทบทวนอีกทีนะครับ Assortiment นะครับ แปลว่าลักษณะแบบรวมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่สนใจภาษาฝรั่งเศสที่ใช้ได้จริงนะครับ เลือกใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ